นี่ครับ หลังที่สามได้เลยครับผม นี่ครับโอ้โหดูไซส์สวยครับ ดูโฟมนี่ครับจมน้ำไปเลยครับมีลุ้นครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาลุ้นเบ็ดโฟมกันครับ เบ็ดโฟม ยี่สิบหลังครับ เหยื่อที่ใช้ก็หมูสดครับผมหมายใหม่ครับหมายที่ผมเคยมาใส่ปลาไหลครับใส่ตุ้มกับใส่บั้งรันครับ แต่ว่าคลองมันเขาลอกใหม่ครับผม ลอกได้ประมาณสัก เออเป็นเดือนแล้วมั้งผมไม่ได้มานานครับผม ไม่รู้ว่าปลาไหลจะมีหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่าจะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวครับมาลุ้นพร้อมกันครับ ใส่ไว้แต่เมื่อวานครับเมื่อวานไม่ได้ถ่ายให้ดูครับวิธีใส่เพราะว่าฝนมันตกเยอะครับผม เดี๋ยวเช้านี้เรามาลุ้นกันว่า จะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวครับ นี่ครับคลองครับแต่ก่อนมันรกไปหมดเลยครับเนี่ย พอดีเขาลอกประมาณได้สักเดือนหนึ่งแล้วมั้งครับเนี่ยแต่ก่อน มองไม่เห็น น้ำเลยครับ มันรกทึบไปหมดเลยครับนี่ แต่คลองนี้ปลาไหลเยอะ เรามาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวครับผม มาดูหลังแรกกันครับ ไม่ค่อยมั่นใจเลย หลังแรกก็นิ่งแล้วนี่ มีดึงนะเนี่ย มีดึงครับน้ำมันลึกครับ โอ้โห ดึงไปแต่ไม่ได้ตัวเลย นี่ครับไม่ได้ตัวเลย เออขึ้นลำบาก มาหลังที่สองนะครับ มีดึงครับ มีดึงครับ มีดึงครับแต่ว่า ไม่ได้ตัว ได้สักตัวสองตัวก็ ประสบผลสำเร็จแล้วครับผม ขออย่าได้เหี้ยว มาดูหลังที่สามครับ ใช้ได้สักตัวไหมเนี่ย อุ้ยดึงครับท่านผู้ชม ดึง จะดึงทุกหลังเลย แน่นครับ ขอให้มีอาการอย่างเดียวครับ โอ้ อุ้ยได้ตัวครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ นี่ นี่ครับ หลังที่สามได้เลยครับผม นี่ครับโอ้โหดูไซส์สวยครับ ปลาหมานครับตัวแรกครับผม ติดตามตัวต่อไปครับ มาหลังที่สี่ครับ น้ำมันลึกครับท่านผู้ชม สี่มีอาการไหมครับ อ๋อไม่ลากง่ายจัง ไม่น่าได้ครับผม โอ้ยสีเงียบเลย หลังที่ห้ามีอาการไหม อู้น้ำลึก หลังที่ห้าไม่มีอาการครับดึงขึ้นง่ายเลย มาหลังที่หกครับ อันนี้เป็นไงครับ นิ่งเลยครับ ดึงง่ายครับ หลังที่เจ็ดครับ เฮ้ยหลังที่เจ็ดเหมือนจะมีอาการครับ อืมโฟม เดี๋ยวเดี๋ยว โหไม่มีครับ เห็นโฟมมัน มุดเข้าไปข้างในก็นึกว่ามีอาการ นิ่งเลยครับ โอ้ยโฟมจมครับอันนี้ นี่ครับนี่ครับ เรามาลุ้นกันครับ โอ้โห ท่านผู้ชม ดึงออกมาง่ายเลยครับนี่ ทำไมมันพันอย่างนี้ครับ ผมว่าปลาไหลเนี่ยเวลาเวลามัน มันได้เหยื่อแล้วมันจะหมุนครับ จนหลุดนะครับเนี่ย ดู พันอุตลุดเลยครับนี่ อือหือ นานๆจะมีลุ้นทีนึงครับ ดู พันอุตลุดเลยครับนี่ มันหมุนหมุนหมุนเวลาปลาไหลมันมันมัน มันกินเบ็ดนะครับ พอโดนแล้วมันจะหมุนบิดตัวแล้วก็ มันจะหลุดครับผม โอ้โหเสียดายครับลุ้นหลังต่อไปครับผม มาหลังนี้กันครับ มีลุ้นไหมเอ่ย อืมไม่มีลุ้นเลยครับ เหยื่อไม่หมดเลยครับ หลังนี้เป็นไงครับ มันไม่จมเลย ถ้าไม่จมมันไม่น่าลุ้นครับต้องจมจมหน่อยครับ อือหือพันอีกแล้วครับท่านผู้ชม เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรครับ มันเป็นปลาหรือว่ามันเป็นอะไรครับมันเป็นแบบเนี้ย เอ่อผู้รู้ช่วยบอกด้วยนะครับผม มันพันอุตลุดเลยครับเหมือนหลัง ที่ผ่านมาเนี่ยครับ แต่ว่าไม่มีตัวครับ โอ้ยหลังนี้มีลุ้นครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลงลำบากหน่อยครับ โอ้นี่ครับนี่ ดูโฟมนี่ครับจมน้ำไปเลยครับมีลุ้นครับ นี่ครับโฟมจมน้ำเลยครับนี่มีลุ้นครับนี่ มีลุ้นครับ ให้ตัวอยู่เด้อ โอ้ นี่ครับได้ตัวครับ นี่ครับ ตัวเล็กกว่า เมื่อกี้หน่อยครับ ตัวเล็กกว่าตัวแรกหน่อยครับ โอ้หมานแล้วครับผมสองแต้มแล้วครับ มาหลังนี้ เออ ยังไงครับยังไง อือหือแล้วก็โฟมมันจม ไหนได้เออมีอาการเหมือนกันครับนี่ โอ้ไม่มีเลย นึกว่ามีอาการ เหยื่อไม่หมดนะหลอกตัวเองนะ เหยื่อไม่หมดครับหลอกตัวเองนะครับนึกว่ามีอาการครับผม ตรงนี้เป็นไงครับ โอ้ดึงออกมาง่ายเลยครับ น่าจะเหลือสองหลังสุดท้ายครับ มีอาการให้หน่อยครับ สองหลังสุดท้ายครับ โอ้ครับอันนี้ ครับติดแน่นครับลองดูครับลุ้นกันครับ ติดจริงติดหลอกครับ ติดแน่นครับติดจริงติดหลอกครับ น่าจะหลอกครับ นี่ครับผม เออ ผมว่ามีอาการ หลอกตัวเองอีกแล้ว มีไหม อืมดึงออกมาง่ายๆไม่น่าได้ครับผม ไม่ได้ครับ หลังสุดท้ายแล้วครับไม่ได้ครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันครับผม มาสรุปผลงานกันครับผม เบ็ดโฟมยี่สิบหลังครับ ได้ปลาไหลสองตัวครับ มันก็มีอาการเหมือนกันครับ บางหลังก็เหยื่อหมดบางหลังก็เหยื่อไม่หมดครับเดี๋ยวต้องมีมาซ้ำอีกรอบหนึ่งครับผม ผลงานที่ได้เช้านี้ครับผม นี่ครับเบ็ดโฟมยี่สิบหลังครับ ผลงานที่ได้ครับปลาไหลครับนี่ ตัวใหญ่อยู่ครับ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกับ YouTube ช่องเล็กๆนะครับอ้ายเบิร์ด สายลุยครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้ท่านผู้ชมได้ชมครับผม คลิปนี้ได้สองแต้มครับผมถือว่าประสบผลสำเร็จครับ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ